Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านผมชมคุณกันมาต่อกับ God of War Ascension นะโอเคตอนนี้โอ้พอแล้วอัปเกรดแน่นอนฮะ ชาร์จเข้าไป เต็มเรียบร้อย3เม็ด ดาบเริ่มสวยขึ้นเรื่อยๆ combo ใหม่ใช่ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวนะอะไรนะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมใช่ไหม โอเค combo เริ่มเยอะโอเคมีสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมค้างได้ด้วย โอเค ครับพิธาอะไรอ่ะ ฮึบ อ๋อปั่นงี้เอง โอเคเรามาแก้ปริศนานี้ดีกว่าเราดึงจากนี่ขึ้นมาโอเค ดึงนี่ขึ้นมา โอเค แล้วดึงนี่ขึ้นมา โอเคแล้วก็วิ่งวิ่ง ทันไหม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 ต้องทันสิต้องทันสิต้องทันสิ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บแม่เห็นไหมต้องทันสิตัวเธอ เรียบร้อย ไม่ทันมันอยู่ไม่ได้แล้ว เรียบร้อย Phoenix Fracture จะครบแล้ว ย่อ รีบๆให้เราก็ดีนะเพราะรู้สึกว่าเลือดเราน้อยมากอะตอนนี้อยากได้เลือดเยอะๆก็ไอจะครบแล้วเย่ฮึบ มาอ๋อนี่คือดันทีเดียวหมดใช่ไหมดึงทีเดียวหมด อ่ะแล้วไงต่อ แล้วไงต่อทำไมอะเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนี่หว่า ราวราวราวแอนราว หมุนหมุนเป็นวงกลมอะไรเงี้ย อ๋อไปไม่ได้อะ แปลว่าต้องมีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหม ชิมิ แล้วนี่คืออะไรแล้วมันจะโชว์เมื่อกี้ตรงไหนตรงเนี้ยไม่เข้าใจนี่ไม่เข้าใจเลยเลยเนี่ยแบบงงไปหมดแล้วเนี่ย แล้วไงต่อตรงนี้มาทำไม อ่ะ ให้กลับมา ตรงนี้เปิดเหรอ เอ้า มีของ เริ่มมาจากไหนอะ มัน drop ลงมาจากไอ้มันชนหรือไง งง งงดีแท้โอเคไม่เป็นไรเราวิ่งไปเก็บก่อนแล้วกันไหนๆก็เจอของแหละของดีพิมพ์นิยมนี้แล้วก็เก็บก่อน ขอเลยแล้วกัน เอาไม่ได้เก็บเหรอดึงเสานึกว่าเก็บของซะอีกปะโถ อ้าวแล้วมีขึ้นไปทางนี้แล้วมาทางนั้น อย่างนี้นี่เองโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยฉลาดจุงเบยอ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเคโต๊ะมึงจะมึงโดดลอยมากเมื่อกี้โอ้โหปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาโอเคฮึบ มาแล้วจะเจออะไรอีก <laughs> ศัตรูเดิมอีกแล้ว ไม่ใช่เมดูซ่านี่หว่าตัวอะไรอ่ะเอาชิบหายแล้ว สนุกแล้วมึง โอ้อ้อ บล็อกเคาน์เตอร์ เอาตันตันตันจับทุ่ม ฉีกหน้าหน้าสะบัดหน้าสะบัดเป็นไงล่ะมึง เฮ้ยเอาไฟไปกินบล็อกบล็อกโอ้ย3ฮิตเหรอ3ฮิตไม่โดนหรอกครับ เสยเฮ้ยโอ้ PA หลุด PA ออกจาก PA แล้วไม่เป็นไรบล็อกเคาน์เตอร์จับจับโอ้ทุ่มฉีกหน้า เรียบร้อยทุ่มเวียงไปไปมา เอสเอส บล็อกผิดจังหวะครับโอ้ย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 ผิดจังหวะครับ บล็อกเคาน์เตอร์มานี่จับทุ่มเฮ้ยย่อ ฉีกหน้าอีกรอบรอบที่3แล้วทุ่มทุ่มไปทุ่มไปทุ่มไป เอสโอ้ ฟาดเข้าไปด้วย fire เอสบล็อกเคาน์เตอร์ติดติดจับทุ่ม ฉีกฉีกหน้า ทุ่มเวียงไปเวียงไปมาฟาดต่อฟาดต่อ บล็อกเคาน์เตอร์ฟาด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  บล็อกก่อนบล็อกผิดจังหวะโอ้ยโอ้ยโอ้ยผิดจังหวะครับกดก่อนโทษโทษโทษ finisher โยกโยกโยกดิโยกโยกโยกแล้ว ดึงมาดึงมาดึงมา ตบซ้ายตบขวาโยกตบซ้ายตบขวาตบซ้ายตบขวาตบขวาจิ้มจิ้มหน้ากรีดโอ้ย เละ เละทางงานนี้เละ โหสุดยอด โหดมากเคโต้โหดมาก มันก็สะใจดีนะเวลา combo อย่างเงี้ยกล่องแตกแล้วโอ้ ใช้ไม่ได้เลย มันก็สะใจดีนะเวลาจับทุ่มอะไรอย่างงี้ภาคนี้ก็ความมันเพิ่มขึ้น บางจุดก็ลดลงอะไรเงี้ยแปลกดีเหมือนกัน คือเข้าใจว่าทีมงานต้องการหาอะไรใหม่ๆในการทำบ้างหลังจากที่ทำมา5ภาคเหมือนเดิมทุกภาคอะไรอย่างงี้เนาะพอจะเข้าใจอยู่ แต่บางทีก็ไอ้บางจุดไม่ควรเปลี่ยนก็เสือกเปลี่ยนซะงั้นน่ะอะไรเงี้ย ยังไม่เก็บแล้วกันเพราะว่ายังเต็มอยู่สลิงมาอีกแล้ว โอ้ยมันระเบิดใส่หน้าเราจังเลยเนี่ยเฮ้ย มานี่ดิ มานี่จับปุ๊บ ระเบิดจังเลยเนี่ย แล้วไงดีซ้ายหรือขวาเดียวนะ <laughs> มันหลายทางแยกเหลือเกินเนี่ยงงไปหมดแล้วอ้าวกล่องแตกอีกแล้วโอ้ ตรงนี้ล่ะอันนี้เป็น เป็นรูปของ เดี๋ยวนะภาพที่อ่านดูมันเป็นรูปทำนายอนาคตใช่ไหม เป็นความฝันที่หลอกหลอนข้าอยู่แล้วก็มี Q U I J แล้วไม่รู้สักอย่างหนึ่งช่างมันไม่สนใจ ช่างมัน มันคืออะไรพี่ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เป็นโค้ดอะไรปะเอาไปใส่ในเว็บอะไรปะน้องๆจะขโมยพี่ไหมเนี่ยน้องอย่าขโมยนะขอร้องพี่กลัวจริง น้องบอกเฮ้ยพี่ช็อปเปอร์คุงโชว์ขึ้นมาแล้วขโมยแม่งอะไรเงี้ยเฮ้ยจับระเบิดเปิดฝาขวด จับคว้าระเบิดไปแล้ว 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 จึบจึบจับฟันทีเดียวก็ฟันแล้วปลาฟันแล้วปลา คือมันสู้ยากกับตัวเล็กมันสู้ไอ้แม่โดนตีไหมบอกแล้วตัวเล็กสู้ยาก จับปลาอย่างเดียวช่วงนี้ มีทางขึ้น จ้ะเดี๋ยวขึ้นจ้ะ จัดให้จ้ะ ขึ้นจนถึงหัวเลยโอเคเดี๋ยวเดินหาของก่อนเผื่อมี ไม่มีใช่ไหม มีแต่ก้อนหินโง่ๆอันหนึ่ง ฮึบม้วนหน้าม้วนหน้า ไม่มีอะไรฟันได้เลยเหรอ นี่คืออะไรประตูมันก็ไม่ใช่โอเคขึ้นเลยก็ได้โถฮึบปึ๊บปึ๊บ คือทางนี้ก็ไม่ได้นะต้องขึ้นอีกทางหนึ่ง แวบ แวบแฟบ ฟับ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 นี่ขึ้นมาถึงแล้ว มันต้องมีของสินั่นไงกูว่าแล้วมันต้องมีเนี่ย เจ้มันคืออะไรมันคืออะไรก็ได้ครบแล้ว yes เลือดยาวเลือดยาวดีมาก จริง ไม่ต้องเก็บยาเพิ่มเลือดแล้วฮิวอัปเกรด เจ้โอเค ได้มา900กว่าแล้วฮะ เริ่มพังงาดเริ่มพังงาด เพราะจริงมันควรจะให้เรารีบเก็บเลือดยาวๆเร็วๆจะได้สู้ง่ายๆนะมันเริ่มสู้ลำบากเนี่ย โอเคไปกันต่อเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ตอนนี้เราอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย อ้าวอ้าวอ้าวงานเข้างานเข้ากลับไม่ได้แล้ว ไม่ให้เรากลับแล้ว ย่อ โยกโยกระเบิดแน่ๆตูมนั่นไง เสียงมันมาทีหลังเห็นไหมพี่คือน้องบางคนก็มาทักว่าพี่ครับเสียงมาทีหลังหรือเปล่าเสียงมันแบ็คคือพี่ไม่ได้มันไม่ได้เป็นที่ฝ่ายพี่นะเป็นที่ตัวเกมจริงๆตัวเกมเสียงเป็นจริงๆคือมันเสียงมันช้ากว่าภาพจริงนะไม่ได้โม้จริงๆเป็นจริงๆพี่ก็เป็นเหมือนกันพี่ก็งงว่ามันเป็นอย่างนี้เหมือนกันเกมระดับขนาดนี้มันเป็นขนาดนี้พี่ก็งงนะไม่รู้เหมือนกัน โอเคช้าๆช้าๆดิช้าๆกูกลัวนะเฮ้ยจึ๊บ เกือบไม่ทัน โอเคขึ้นฮึบ ปึ๊บ ฮึบจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ ฮึ หายต่ออ่ะขึ้น ออกขวาใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้ออกขวาออกซ้ายงงหมดตอนนี้อ่ะ ฮึบ ปีนต่อ ปีนไหนทีนี้ฮึบอ่ะ น้ำ ค่อยสดชื่นลงน้ำนิดนึงสดชื่น <laughs> เก็บดาวไป ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหมันไกลจังอะ คือบอกตรงภาคนี้มันอะไรนะมันไม่ค่อยจะคุ้นอะไรกับอะไรเลยนะในเรื่องตรงนี้ อ่ะมีอะไรอีกอ้าวน้ำ
Take the ice of Poseidon and you will find your path.
เอาน้ำแข็งแห่งโพไซ ดอนไปแล้วมาเจ้าจงหาทิศทางของเจ้าอ๋อมีน้ำแข็งคราวนี้ได้ไฟอันนี้ได้น้ำแข็ง เยี่ยม ขอเลยแล้วกัน จ้าหวานเย็นเหลือเกิน อ๋อจ้า ดาบน้ำแข็งนี่ โอ้โหแข็ง ย่า โพไซดอนไอซ์นะฮะดาบน้ำแข็งโอเคมาดูกันว่าดีแค่ไหนนะโอ้โหมากันเพียบเลยมาเพียบเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็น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 โว้ยใจเย็นโว้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  มันลุมจังไง บล็อกเคาน์เตอร์โอ้ยจับจับทุ่ม จับจับทุ่มทุ่มหมดทุกอย่างที่ขวางหน้าตอนนี้ โอ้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 ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้ จับ จับจับเขา คือแบบถ้าเป็นปกติภาคที่แล้วเวลาเราโดนตีอ่ะเราล้มเราลองให้เราสตันที่ไหนเราสามารถกลิ้งตัวหลบหนีออกมาได้ใช่ไหมแต่ภาคนี้คือเราโดนมันฟันเสร็จแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะคือเหมือนเล่นออนไลน์คือแบบเราโดนมันตีคือตีอ่ะเข้าใจปะ มัน เล่นยากมากเลยเนี่ยจริงๆเล่นยากมากเลยสำหรับพี่อ่ะโดนมันฟันไม่กี่ทีก็ตายอ่ะแล้วศัตรูก็ตีเรารัวมากอ่ะเราไม่สามารถจะทำอะไรมันได้เลย โอเคโอเคช้าช้าช้า แล้วมันตีเรารัวมากไงกิ้งต้องกิ้งหลบต้องคอยกิ้งออกมาเข้าใจไหม จับทุ่ม โอ้โยก เนี่ยตอนมันตีเราเราก็กดเคาน์เตอร์ไม่ได้ด้วยเราต้องแบบกดเคาน์เตอร์ก่อนของมันจริงๆอ่ะก่อนที่มันจะตีเราจริงๆอ่ะแล้วดูดิมันตีตั้งแต่นี้ เดี๋ยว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 ทีละอย่างพี่ทีละอย่าง โอ้โห ดูมันลุมสักขนาดนี้ดูดิ จับทุ่ม จับฟาดฟาดฟาดทุ่ม จับมาขอสักคนหนึ่งเปิดฝาขวดเริ่มสู้ได้แล้วมา บล็อกเคาน์เตอร์จับทุ่ม จับฟาดฟาดฟาดแล้วทุ่ม เดี๋ยวเยอะ โอ้โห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 ตอนกิ้งกูยังโดนตีอ่ะเนี่ยโอ้โหมันจะลำบากไปไหมเนี่ย ตอนกิ้งยังโดนตีอ่ะ ดูดิดูดิดูดิแล้วดูมันตีดูดิพี่มีจังหวะหนีที่ไหนดูดิ อ่ะน่ะเห็นไหมหนีมันก็โดนตีอ่ะอะไรอ่ะดูดิ เคาน์เตอร์ จับ ทุ่ม จับฟาดฟาดฟาดจับทุ่ม จับเปิดฝาขวด บิดฝาขวดบล็อก บล็อกเคาน์เตอร์มานี่จับทุ่มจับฟาดฟาด จับทุ่มมาอีกตัว จับอย่าพึ่งขออีกตัว ได้เลือดหน่อยนึง เฮ้ยชุบจับอย่าพึ่งขอจับฉีก เปิดก่อน เดี๋ยวใจเย็นๆโอ้โหมึงตีไม่ยั้งเลยเนี่ย ทุ่มทุ่ม ฟาดฟาดเข้าไป เดี๋ยว จับได้แล้ว เฮ้ยได้ตัวขอก่อนอย่าพึ่ง เปิดฝาขวดเรียบร้อย ทำไมตอนกันเราทำไมตอนตีแล้วเคาน์เตอร์ไม่ได้วะไม่ได้ฝา เรียบร้อย จะตายอีกแล้ว โอเคใช้ไฟใช้ไอซ์ รู้ว่าไอซ์มันยังไม่มีท่าอ๋อมันมีอ๋อเวทมันแยกกันใช่ไหมดีงั้นพี่ก็ใช้ไฟไปก่อนแล้วกันแหมไม่บอกลุงใช้ไฟตั้งนานแล้วโอ้โห คืออย่างที่เห็นน้องเห็นนะคือจังหวะพี่กันใช่ไหมพอพี่กันเสร็จปุ๊บ พี่กดเคาน์เตอร์ไม่ได้เพราะว่ามันตีอยู่อีกตัวนึงก็จะตีต่อพี่ก็กดเคาน์เตอร์ต่อไว้อีกพอไอ้ตัวนี้ตีเสร็จอีกตัวนึงก็มาตีต่อเข้าใจไหมพี่จะกิ้งก็กิ้งไปโดนอีกตัวนึงตีทีนี้มันก็แบบกลายเป็น loop พี่ทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้พี่ก็โอ้ช่วยข้าด้วยอะไรเข้าใจไหม มันเลยลำบากในการเล่นมากอ่ะมันควรไม่ควรจะเป็นอย่างเงี้ยมันควรจะแบบให้ความสนุกกับคนเล่นมากกว่านี้อะไรเงี้ย ก้อนอาอีกแล้วขอบคุณครับ ใช้ไฟดีกว่าไหนๆก็ถนัดไฟแล้วไหนๆก็ใช้ไฟอันแรกมาไฟต่อไปแล้วกัน โอเค อันนี้ทำไมเนี่ยมันคืออะไรมันคืออะไรวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งไปข้างหน้าวิ่งกลับมาข้างหลังก่อนไม่มีอะไรไม่มีจริงด้วย โถ่เอ้ยคุณหลอกดาว อันนี้เรามีอะไรอ๋อเรามีสลิง <laughs> ไม่ได้ใช้เลย ปะโถเอ้ยฮึบโอเค เฮ้ย เปิดขอบคุณครับ มันคืออะไรเนี่ยมันคืองูใช่ไหมนั่นไงกูว่าแล้วมันคืองูจริงด้วย ไอ้กูกลับมาก่อนพากูไปแล้วโอ้ย ไปแล้ว มันเป็นอะไรที่อลังการอลังการเกินไปมั้งพี่ว่า <laughs> เราก็ติดสอยให้ตามมาด้วยนะสไลด์ขวาซ้ายขวาซ้ายนั่นแหละ อีกอย่างนึงรู้สึกว่าไอ้ท่าน้ำแข็งเมื่อกี้ไม่สามารถกดเอาน้ำแข็งฟาดศัตรูได้ใช่ไหมพี่รู้สึกว่าเอาฟาดไม่ได้อะมันแปลกๆกันไม่รู้ โอเคไปไหนจะไปไหนเนี่ย ขึ้นมาบนภูเขาอ๋อชนเสากลับมาโอ้โหลอดรู ชนเสา โอ้โหน้ำแข็ง แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยเคโตบอกกูอยู่ไหน เคโตอ๋อยังอยู่ยังเกาะอยู่นึกว่าหายไปไหนซะอีกลุ้นว่าหายไปหรือเปล่า อ่ะถึงที่หมาย ใช่ไหม แง่งับ แล้วหมุนอ้อหมุนด้วย แล้วมันมี3ที่แล้วมันมีที่จับ3อันแล้วต้องมี3ตัวมาใช่ไหม โหต้องปีนนี่เหรอลำบากไปไหมเพ่โอ้โห ไฟฟ้า เฮ้ยมีดับไฟฟ้าใช่ไหมถ้างั้นชอบไฟฟ้า sparkle ดี ไปฮึบ ฮึบ แหมโอ้โห อ้าวไม่ใช่ขึ้นนี่เหรอฮะขึ้น อ๋อขึ้นอย่างนี้อ่ะ นี่ต้องปีนขึ้นไปอย่างนี้จริงเหรอ โหเหนื่อยเนี่ยฮึบ ฮึบันไดโอเคขึ้นบันได โอ้โหลำบากนะเนี่ยขึ้นบันไดอย่างนี้ฮึบ ฮึบ อ๋อโอเค เดินลงไปเป็นอะไรเดินลงไปเดินลงไปมีของลงก่อน บันไดวนอีกแล้วอ่ะ <laughs> อะไรๆก็บันไดวนอีกแล้วอ่ะ ฮึย่อ แฟเจอร์ขาดอีกอันหนึ่งโหเซ็ง แฟเจอร์ได้ช้ากว่ากอดอายเฉยเลยอ่ะ ไม่พร้อมกันเลยไม่มันไม่สมดุลนะเนี่ยรู้เปล่า ไปวิ่งขึ้นไปอีกมา หมุน <laughs> หมุนจะหมุนมุมกล้องตามทำไมเนี่ยมันงงนะเนี่ย ก็แน่นอนว่าต้องมี3ตัวใช่ไหมงูเนี่ยเพราะมันมี3เสาแน่นอนต้องมี3ตัว ลำบากกูอีกทีเนี่ยอะไรๆก็หน้าที่กูเหมือนเดิม ขึ้นไปต่อไม่ได้ละอันนี้ก็เป็น Messenger อีกแล้วจาก Oracle ผู้ตามหา Oracle ผู้ตามหาหมอดูอ่ะOracle แปลว่าหมอดูนะจะคอยบอก จะมีผู้ครอบครองป้องกันอะไรก็ว่ากันไปอันนี้เลือดเต็มแล้วไม่เอาฮอกขอแล้วกัน10อัน อันนี้อะไรเนี่ยฟาดก่อนจังหวะนี้โอ้ยตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยตัวอะไรมึงกลับมานี่มึงกลับมา มึงกลับมานี่มึงจะไปไหน จะเอาไฟไปกินกูให้มึงฟรีฮึบจับ จับฉีกเนี่ย เฮ้ยหางมังกรเหรอ เคลโตบอกโดวาคินเหรอกูเนี่ยฆ่ามังกรมานานตั้งแต่ before it was cool เว้ยอะไรเงี้ย ก่อนเขาจะทำกันอีกเปิด ก้อนอายอีกแล้วเย่ ฮึบ แล้วฝั่งนี้มันมีของป่ะ อันนี้เป็นเลือดแล้วไม่เก็บเลือดเต็มแล้วยังไม่เก็บ เผื่อมันได้วนกลับมาอีกแน่เผื่อมันได้เก็บมันได้วนมาอีกรอบนึงไงมันต้องมีการได้เก็บเผื่อตรงนั้นตอนนั้นเลือดน้อยจะได้เก็บตรงนี้อะไรเงี้ย เปิด โอเคตอนนี้พี่ว่าเรา อันนี้เก็บ 12,500 โอ้แพงมากพานี้อันนี้1,000บวกเลน attack อันนี้ต้องอัพก่อนถึงได้ใช้ไทเลนได้เหรอโอ้โห เอากันนี้เลยเหรอ โอ้โหไม่น้ำแข็งอัพได้โคตรเยอะอัพไฟกันแล้วนะอัพไฟก่อนอัพไฟไปก่อนแล้วกันมันได้ใช้ไงมันได้ใช้อัพไฟไปก่อน ถ้าใหม่ L1 สี่เหลี่ยมกับ L1 โอเค L1 สามเหลี่ยมต่อไป 3,000 โอเคโอเค นี่เหรอไม่ใช่ต้อง L1 ใช่ไหม อ๋อ สปริงแค่เนี้ยนะแล้วก็กาอากาศ โอเค โอเคก็พอได้พอได้พอได้ไม่แย่ไม่แย่ พี่ตกใจคือทำไม skill บาง skill มันอัพแค่3บาง skill มันอัพตั้ง5เห็นไหม น้ำแข็งที่อัพตั้ง5อันนี้อัพแค่3เอง นั่นคือหอคอยแห่งความลึก Tower of Depth ใช่ไหม Depth ว่าลึกใช่ปะ <laughs> มันก็แปลงี้ไม่ใช่เหรอถูกปะหรือพี่แปลผิด ขอผิดขออภัยนะเช่นเคยขอผิดขออภัยเดี๋ยวพยายาม เอาให้ถูกแล้วกัน <laughs> เมียว คิเมล่าอีกแล้วเหรอตัวเดิมมะเนี่ย มันตัวเดิมจากภาคที่แล้วภาคที่ภาค3นี่ มา อ๋อจอยไม่ มาถึงกูโดนเลย ย่อ โจ สองทีพอ โยก จับเสร็จ ทุ่มกดผิดอ่ะ โอเคกดผิดรีบกดไปนิดนึงฝากขออีกรอบขออีกรอบ ทุ่ม ตัดหางตัดหางขอบคุณมาก โยก โอ้ยิงน้ำแข็งด้วย หลบ ยิงน้ำแข็งเหรอน้ำแข็งเหรอ โอ้ บอกโอ้ยโอ้ย โยก เอสเอสเอ โอ้กาแตก เรียบร้อยตันมานี่ อีจิ้มนมจิ้มหัวนมจิ้มหัวนมจิ้มหัวนม โมง เสียบจิ้มตาจิ้มตา หน้าหักหน้าหัก โอ้บล็อกบล็อกโอ้บล็อกไม่อยู่อ่ะ หลบหลบเอาดีกว่าอย่ากันดีกว่าพวกนี้ตัวนี้อย่ากันดีกว่าโอ้ย เดี๋ยวนะเนี่ยอย่าสิอย่าสิ เอาไฟไปกินกูให้มึง รุ่นนี้กูให้มึงบึ้มเข้าไปหนึ่งที ฟ้าอ้าวอ้าวแดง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 แล้วจ้ะ วัดกระทืบ ดึงดึงอย่า จิ้มตาจิ้มตาเรียบร้อยขอบคุณมาก มันสู้ยากแปลกๆอ่ะมันสู้แปลกๆคืออย่างหนึ่งคือเราไม่รู้ว่าท่าไหนที่ควรจะกันท่าไหนที่ควรจะหลบนะจริงๆพี่ส่งตัวพี่รู้สึกได้เลยคือถ้าพักก่อนเราจะรู้เลยว่าท่าไหนที่มันควรจะกัน ท่าไหนควรจะหลบท่านี้มันดูไม่ออกจริงท่าไหนควรกันคนไหนควรหลบ คือบางท่าคือไอ้ภาคพ่นไฟจำได้ภาคที่แล้วมันกันได้ใช่ไหม ภาคนี้กันไม่ได้แล้วอะอะไรเงี้ยคือมันก็ทำให้เราแบบงงอะว่าเอ๊ะเราควรจะกันหรือไม่ควรจะกันดีอะไรเงี้ย ก็บ่นให้ฟังเฉยๆว่าเผื่อถ้าน้องชอบก็อย่าว่าพี่นะถ้าน้องชอบพี่ก็ไม่ว่าหรอกชอบก็โอเคก็ดีแต่นี่คือพี่รู้สึกว่ามันแปลกๆอะสำหรับพี่อะไรเงี้ย อ่ะ ดึงตรงนี้แต่เกิดตรงนู้นนะ ดึงคาเจ้าตรงนี้แต่เกิดเลื่อนตรงนู้นไกลมาก โอเคอันนี้คืออะไรเปิด ฝั่งซ้าย เป็นวิหารที่แบบอลังการมากอะ เราแบบใครมันคิดวิธีสร้างเนี่ยแล้วมีมังกรบินผ่านเลยเมื่อกี้ เคโตบอกกูเป็นโดวาคินอีกแล้วอ่ะ แค่เนี้ย แล้วเราไปหางูตัวต่อไปใช่ไหมนั่นไงกูว่าละ แวบ เอามีรูให้เข้าดีมาก ไปละรูนี้กูเข้า ขอบคุณครับอึ๊บอึ๊บ ไปกับงู ช่วงนี้ไปกับงูอย่างเดียวเลย คิดดีแล้วไหมเนี่ย ไป อ้าวอยู่ไหนเนี่ยนี่กูอยู่ไหนเนี่ยเอากูอยู่นี่ แน่ เนี่ย เปิดขอบคุณครับ ถ้าน้ำแข็งเราอัพเท่าไหร่นะใช้เท่าไหร่อัพ ใช้1,000 2,000อัพดีไหมคือแบบมันรู้สึกไม่อยากอัพเลยอ่ะมันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับพี่เท่าไหร่อ่ะ พี่ต้องการ skill สู้ skill เดียวไม่ต้องการ skill สู้เยอะอะไรเงี้ย แต่อันนี้ยังไม่โอ้ยสไลด์ไปละอ๋อ ยาวโอ้ขวาออกขวาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกกลางโอเคโอ้หมูตู้มากง่ายๆครับง่ายๆฮึบ ต้องมีกดด้วยเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว พลาดมากูขับกิ้งกูขำ ฮึบ อันนี้ชนได้ปะอ้าวไม่ได้ชน ขอฟันนี่ก่อนได้ไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ เอออ่ะ บอกเออเอออ่ะอ่ะ อ่ะเฮ้ยหลบเดี๋ยว เออ ใช้ R1 ในการพังอ๋อเก็บโล่เฮ้ยมีโล่ด้วย โอ้ย โล่พิฆาตมานี่ดิ จับทุ่ม โล่สปาร์ตัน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 แล้วเฮ้ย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 บล็อกอ่ะไม่ติดอีกโถ่ โอ้ยโอ้ยบล็อกเคาน์เตอร์ติดมานี่จับทุ่มไปนู่น จับมานี่ฟาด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 จับหมดพอดี โอเค โล่โล่แล้วโล่แล้วคุณโล่แล้วมังกรเกิดมังกรเกิดมานี่ทีไปนู่นนอตใส่เข้าไปหนึ่งทีเฮ้ยเฮ้ยมันแดงมันแดงขอก่อนเฮ้ยจม เปิดฝาขวดเปิดฝาขวดอย่าเพิ่งมึงอย่าเพิ่งมึงมังกรมานี่มึงมานี่เลยจับถีบไปนู่น เฮ้ยจ่อ เสยไปเสยไปถอยไปถอยไปถอยไป ฟาดเข้าไปด้วยไฟอย่างตายซะก่อนปะเถอะ เก็บอบเก็บอบฟรี อบฟรีอบฟรีอบฟรี อ๋อคือยิ่งอัปเกรดทำให้ combo ยิ่งยาวขึ้นใช่ไหมรู้สึกเลย combo มันยาวขึ้น ฟันให้หมดก่อนเดี๋ยวมันเกิดไงกลัวมันเกิด มันเกิดจริงด้วยเห็นไหมว่าแล้วจะเฮ้ยไปไหน เฮ้ย มันไหลเข้าไปไหนอะมังกรมันไหลเข้าไปในช่องแล้วมันหายไปเลยอะ จึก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  เอาไฟไปรู้จักไฟไหมน้องรู้จักไฟไหมน้องรู้จักไฟไหมน้อง จับฉีกหาง เรียบร้อย ฟันออกเอา อย่าเพิ่งจบสิกำลังมันเลย นั่นดิ ย่อย่อย่อโอเค เสียงมาช้ากว่าท่าออกอะออกท่าเร็วกว่าเสียงอะตอนนี้ อ่ะว้า ชาร์จมา โอเคอันนี้ต้องการ 22,500 อันนี้ต้องการ 3,000 อัพให้เต็มก่อนแล้วกันพี่อัพไฟให้เต็มก่อนแล้วไปอัพน้ำแข็งต่อแล้วกันเนาะ อ่ะได้นะไฟถ้าสแลมท่าใหม่นะ เต็มแล้วเดี๋ยวต่อไปไปอัพอันนี้ต่อ โอเค โอเคพอได้พอได้ก็แบบว่าใช้ได้อยู่อ่ะ ใช้ได้ใช้ได้อ่ะโอเคไปไหนต่อ ไปนู่นเหรอ ฝั่งนี้อ่ะ หนทางอีกยาวไกลน้องๆเอ้ย บอกตรงว่าอีกยาวไกล โอเคเดี๋ยวพี่จบ part ที่นี่ก่อนแล้วกันนะอย่าลืมชอบก็ like Subscribe เฟซบุ๊กแชร์เจอกันใหม่ part หน้านะสวัสดีครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Sunfer Store Game Store for Gamer Steam TKK-Game Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ